เช่นกันนะคะ 9 รายก็ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะซึ่งขณะนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วค่ะเหลือแค่พื้นที่ภาคเหนืออีก 4 จังหวัดเท่านั้นนะคะที่ยังมีสถานการณ์อุทกภัยอยู่หรือว่าน้ำท่วมนั่นเองค่ะนั่นก็คือจังหวัดเชียงรายสุโขทัยพิษณุโลกและหนองคายค่ะแต่สถานการณ์ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ค่ะถ้าหากว่ามีพายุเข้ามาเพิ่มเติมแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ในขณะนี้ส่วนงานต่างๆนะคะเรื่องของมูลนิธิต่างๆเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและก็ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเองก็ได้มีมาตรการเยียวยาตามหลักเกณฑ์อยู่แล้วโดยให้จังหวัดที่ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติเนี่ยสามารถใช้เงินทดรองราชการกรณีฉุกเฉินนะคะวงเงินอยู่ที่ 20 ล้านบาทค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ก่อนนะคะถ้าหากว่าไม่เพียงพอก็จะให้เสนอคำขออนุมัติใช้งบกลางได้มาในส่วนกลางก่อนนะคะเพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนได้ทันทีประชาชนก็สามารถแจ้งข้อมูลได้นะคะสำหรับพื้นที่ไหนที่อยากจะให้การช่วยเหลือนะคะก็แจ้งไปที่ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ลงไปสำรวจความเสียหายให้เรียบร้อยก่อนค่ะเพื่อที่จะจัดสรรให้เป็นการให้ผู้เสียหายและปลอดภัยค่ะ ทางด้านของกระทรวงมหาดไทยเองก็ได้มีการแจ้งเตือนพื้นที่ภาคตะวันออกเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำเนื่องจากว่ามีฝนตกลงมาค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะคะตั้งแต่วันนี้แหละค่ะไปจนถึงวันที่ 4 กันยายนนี้แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยจากฝนที่ตกหนักในช่วงที่ผ่านมานะคะก็เป็นการส่งสัญญาณเตือนให้ทุกจังหวัดเนี่ยได้เตรียมความพร้อมอยู่แล้วค่ะก็จะมีการเฝ้าระวังดูแลในพื้นที่ต่างๆรวมไปถึงเกิดความตื่นตัวในการที่จะเข้าไปดูแลไปฟื้นฟูหรือว่าไปตรวจสภาพไม่ว่าจะเป็นคูคลองนะคะก็ไปขุดลอกคูคลองให้เรียบร้อยกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำให้เรียบร้อยก่อนหน้านี้แล้วเพื่อรับมือให้ทันท่วงทีสำหรับประชาชนนะคะที่ติดตามอยู่คุณผู้ฟังที่ติดตามอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆนะคะสามารถขอความช่วยเหลือได้ถ้าเกิดว่าได้รับความเดือดร้อนนะคะที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 หรือว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ 1784 ท่านโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ครับผมนอกจากนี้ครับทาง สำนักงานของคปภ.นะฮะก็มีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานด้านการประกันภัยพร้อมวางมาตรการเพื่อช่วยเหลือประชาชนด้านการประกันภัยน้ำท่วมนะครับซึ่งทางเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.นะครับเปิดเผยว่าสำนักงานของทางคปภ.เนี่ยได้ออกมาตรการเร่งรัดเพื่อช่วยเหลือผู้เอาประกันภัยผู้ประกอบการและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจาก
ค่ะ
อุทกภัยครับ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของการเคลมประกันเรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งระยะสั้นและระยะยาวประกอบด้วย การดูแลสิทธิประโยชน์ของผู้เอาประกันภัยที่ได้รับผลกระทบครับโดยสำนักงานคปภ.เนี่ยร่วมกับบริษัทประกันภัยจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือด้านการประกันภัยขึ้นในแต่ละจังหวัดเพื่อติดตามเร่งรัดการตรวจสอบความเสียหายของทรัพย์สินที่ถูกน้ำท่วมเพื่อให้การพิจารณาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นไปอย่างถูกต้องและรวดเร็วพร้อมเตรียมการรองรับด้านการประกันภัยในพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบอำนวยความสะดวกในการขอรับค่าสินไหมทดแทนให้คำแนะนำขั้นตอนการขอรับค่าสินไหมทดแทนและเร่งรัดการจ่ายค่าสินไหมทดแทนนอกจากนี้ครับมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการ บูรณาการการทำงานของคปภ.และภาคอุตสาหกรรมประกันภัยในการ ช่วยเหลือประชาชนทั่วประเทศครับทั้งนี้สำนักงานคปภ.ครับให้ประชาชนตรวจสอบกรมธรรม์ประกันภัยเช่นการประกันภัยรถยนต์การประกันภัยความเสี่ยงภัยทรัพย์สินการประกันอัคคีภัยที่ซื้อความคุ้มครองน้ำท่วมเพิ่มเติมการประกันภัยพืชผลทางการเกษตรโดยสามารถรวบรวมหลักฐานความเสียหายยื่นขอเบิกค่าสินไหมทดแทน จังหวัดแต่ละแห่งนะครับติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนคปภ. 1186 หรือสำนักงานคปภ.ภาคและสำนักงานคปภ.จังหวัดทั่วประเทศครับอันนี้ขอแชร์ประสบการณ์ ครับรถคันแรกของผมนั้นได้ไปจากน้ำท่วมเมื่อปี 54 นะครับแล้วก็ผมมีเพื่อนหลายๆท่านที่ แต่แล้วก็มี ที่ธุรกิจแล้วก็มีความรู้จักในด้านนี้เพราะเมื่อตอนน้ำท่วมปี 54 นั้นรถผมจมน้ำไปแต่มีประกันเจ้าหนึ่งนะฮะโดยที่ผมว่าอาจจะเป็นที่นามสกุลมากกว่าบอกว่ารถเพิ่งซื้อมาไม่ถึงปีนะครับในราคาประมาณ 600,000 บาทเขาบอกว่าเคลมได้ประมาณสัก 290,000 ซึ่งเราก็เอ๊ะนะครับฉะนั้นประกันนะฮะที่ดีๆเนี่ยผมว่ามีเยอะแยะมากมายแต่ก็ให้ระวังประกันที่ไม่ดีเหมือนกัน เพื่อเป็นการเรียกว่าป้องกันตรงนี้ผมจะแนะนำว่าทุกครั้งที่คุยกับประกันในช่วงเรื่องน้ำท่วมนะครับจริงๆเนี่ยน้ำท่วมจะเป็นทั้งเกษตรกรที่เรื่องประกันทรัพย์สินก็ตามทีอันนี้ไม่ค่อยน่าจะมีปัญหาเท่าไหร่แต่ประกันที่เกี่ยวกับเรื่องความเสียหายทุกครั้งที่คุยกันให้บอกกันเลยว่าขออนุญาตในการอัดเสียงเพราะว่าเคยเจอมาแล้วนะครับบอกครั้งแรกบอกว่าได้ประกันคืน 290,000 สักพัก 390,000 จริงๆเนี่ยได้คืน 490,000 ฉะนั้นตรงนี้ก็รักษาสิทธิประโยชน์ส่วน